น้องพุ่นน่ะ เออเด้อ
อ่าอิ่มเลย
เอาเสียดปากให้น้องเนี่ยว้ามึงเนี่ยปากน้องเลิกแล้วพุ่นน่ะเสียดเสียดเสียด พี่พ่อแม่พี่น้องผู้ น้องจะทิดกับมาเกลือมาให้ป้าจ่อย <laughs> มาเอาน้องซอยป้าจ่อยแต่ว่าหลานนอนเลย สิไปเกลือมาพุ่นน่ะ ต้มไข่ให้ชูป้าจ่อยกินพร้อมพู้น ต้มไข่ ผู้ละโชงหน่วยสามหน่วย
ด้วย
กินง่ายๆเนาะครับกินข้าวแล้วมื้อนี้
ยัง
ไม่ได้ไปหน้าบ่มื้อนี้
ดูเอาปะ
ฮะ
ไป
ไปบ่
ไปมานี่
อืม
โอ้ว่าแม่บัวไปหาผัวแล้วอะ
เออแม่บัวไปหาพ่อเตี้ย อืมเอาไปไป
ไปกินข้าว
เอาไปให้ม้าไปนี่
อ้าว นี่ครับไปกินคุบลงไปแล้ว
ไปให้มากินบัด ปลากระป๋องพี่น้องเลยจักป้าจ่อยสิเอาหยังให้เพิ่นเนาะมาก็ได้ป้าจ่อยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวแล้วมันนั่นนั่นมื้อเช้านี่ลงบุญเผาไปแล้วมันบ่มีเวลาเฮ็ดพี่น้องเลย จ่อยก็ได้
เอารถไฟเข้าไปบอกอ่ะ
แม่นเราเผาไปมื้อเช้านี่ เอาไปเกลือมาไปไปไปกระดาษโจมไป
เป็นยังไงคักๆเนาะ
อืมไปผู้ห้องโทนกับมาและป่ะนี่ ยังมาเอามาเอาหลานช่วยป้าบ่อน บ่มาเอาน้องบ่อน ไม่ได้ไปหน้าบ่ครับ
ไปหมด
สบายดีป้าได้กล้องนะ
สบายดีบรรลุสบายดี
โดยใช้มาเขาไปใช้เวิร์ดนะ
ตูนตูนนะอ่ะอ่ะ มองได้ไหม
โอ้โอ้
มองได้มองเกลืออะไร
ตัวตัวตัว
นี่บน
อ้าวไปทางใดบนแม่ติดเชิงบ่หรอบ่
วันนั้นน่ะปะ
ปลากระทังนี่เด้ บนป้าเกลือ น้องจะชิดเกลือมาป้าจ่อย ตัวโอ้โอ้โอ้ ยังหมมา ไปทางไหน ตักมันนะลูกหลานตักมันเนาะ เดี๋ยวมันมามันก็กินเองเนี่ย อืม ตักแม่นหมดแบ่งตัวนี้พร้อม
ว่าเอาเอาคนละคนละอัน
แม่น
เอาไง เอากินหมูเอากระเพาะไปแล้ว
ถอกเจ็บเจี๊ยบละ เกลือมาให้ป้าจ่อย
คนไป
ป้าจ่อยยากยากลูกยากน้องพี่น้องเลย อืมมองไหนขยะป้าจ่อยยาก ไม่ได้จุดกวดให้ป้าแล้วก็ลงนะ ทอนหนักกับไพ่ลูกหลานจูดให้ป้านี่ นี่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  หลานมาใส่หลานก่อนพี่น้องเลย <laughs> พวกมันพวกมันแหลดนะเดี๋ยวฝนตกแล้วมันฉีนั่นบ่ได้คอออกบ่ลูกละคอใช้ปลาหญ้าแล้วเข่านะกระซ้ำเข่ามันเจ้านะคอปรุงออกรถ เออเออพอแล้วนี่ครับ เออ จูดก่อนจอยกับมัวแต่หญ้ากับลูกพี่น้องเลยเนาะบ่ได้เห็ดฮอดเบียก ขางหัวขางแค อ่ะมา เอา จูดไอ้ผ้าเขามาอยู่โฮมมันห่อนนะ พวกมันแหลนมันใหม่อยู่หรอก จุดมึงล่ะ โอ้ยอย่าคอลูกหลานน้องตื่น <laughs> ไปเจาะมึงน้องน้ำเนี่ย เอากระซ้ำไปแช่เว้นไปไปเบิ่งน้องเนี่ยน้องตื่นนะฮะ เจาะมึงน้องเนี่ย ติดบ่หาม ติดบ่ ติดบ่จะมาติดมาป้าสิจุมา ได้บ่ มื้อนี้ป้ายากมื้อนี้ มีไผอยู่มหลานเลยยังบ่ได้เฮ็ดกับข้าวให้ให้หลานกินอยู่พี่น้องเลยเนาะต้มไข่มื้อนี้ นู่ง่ายๆน้องเศรษฐิว่าเจ้ากินข้าวกับยังป้าวะก็เลยต้มไข่ให้เพิ่นกินพี่น้องเลย มาม่าก็มีอยู่ชำยาก็ได้เอาใส่ไหมลูกล่ะเอาใส่รถพวมลูกนะ จุดขยะก่อนพี่น้องเนาะ จุดหก อยากลูกสามมื้อ กล่องน้ำเจ้านะฮะ เออมันจังใหม่ไว้ อืม เบิ่งอยู่บ่ ไปเบิ่งร้านน้องกัน ตื่นนะบ่ ห้ามนั่งกระทางนะบ่นะฮะ ตอนนี้ จ่อยกันย่านลูกตื่นพี่น้องไอ้ ข้าวเห็ดหยังกะ บ่ได้ตื่นมาฮะ
นอนกักเจย
ฮะ
นอน
บ่ได้ตื่นบ่น้อง
ไม่ตื่น
ฮะ
ไม่ตื่น
เห็นบ่
แม่เลยนะ นะนอน
นอนคักปัญญัง <laughs> อาทิตย์มานอนนอนเว้นน้ำน้องบ่มื้อนี้ วานนี้นอนเว้นสองมื้อเลย ไปหน้าป้าน้องแล้วมื้อนี้เนาะ อืมตัดผมยังไงยังรอบะ
ไม่ใส่บ่ปะ
เออใส่ถุงมือเนาะ ยันเล็บคูดหนาเนาะ ไม่อ้วนอยู่เฮือนบ่ไม่อ้วน
ดูดู
บ่อย่าดื้อเมืองหมอหมอนั่นเขาเลย
ไปบนก็ได้
ให้ไปหมอแล้วหมอต้มไข่เขานะ นอนหลานหน่อยกัน หลานมากินข้าว คันหูว่ะนะ
เขาคันหู
แม่ฮะปีกไก่ก็มีนะฮะ เอาว่าปีกไก่ไง ปิดไพ่ก่อนพี่น้องเอาเดี๋ยว เอาหลานมาห้อนเนาะ เอาเบิ่งหมอต้มไข่ก่อน จักยังอีกมื้อได้ลุงด่าข่าวของเฮียนนะฮะ
แล้วแปดมือ
ฮะ เดี๋ยวอีกแปดมื้อ ต้มไข่ให้ลูกให้หลานกินก่อน เก่าป้าจ่อยเฮ็ดกับข้าวเลยมีผู้เอาหลานมีเอามีผู้เอาลูกพี่น้อง มื้อนี้มีผู้เอามื้อนี้ มาลูกหลานมาก็หิวเลยต้มไข่นี่แหละง่ายสุดเนาะ ต้มไข่กินแล้ว พากันจูดลูกหลานอย่าพามันไปใกล้เลยเด้อมันมีกวดมีหยังจัก ฮะ ที่เด้ย มีกวดมีหยังจักลูกกวดใช่ เอาข้านะกวดใช่แล้วฮะแต่ระวังอันช้ำมีกวดมีหยังเอาออกเด้อเด้อเปิดผามก่อนยามมันระเบิดใช่ ยันฝนตกแล้วมันจูดบ่ไหม้พี่น้องเลย จ่อยก็บ่ได้มีเวลาพี่น้องเลยเดี๋ยวนี้เนาะเอาแต่ดุ นอนเนี่ยน้องจะถิดมาแล้วก็สิหาปลาเทือนปลาจานนะบัด อย่าพากันแข่งแหละแล้วลูกเด้อ ป้าโต ชามชิดุกบัดนี้เนาะ แหลมห่อนคักเลย ชุกเลยไปจักพิษใครนี่ครับ เออ
อียันลูก
กินข้าวกับไข่
กุ้งมัน
แกะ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 จะถ่วยแล้ว เนียนเนียนนะเอาอัน น้ำมันซอดใส่
เอียงลูกกุ้งมันไป มันไป
กินง่ายๆนะแก้เป็นบ่ อ้าวผู้นี้แก้บ่เป็นผู้นี้ แก้บ่เป็นผู้นี้
เอียงลูกกุ้งมัน
โอ้ยมีคนโทรมาบัดนี้รับสายก่อนเป็นตายได้กินย้อนโอ้หลานแกะไข่
อืม
<laughs>
ไม่แม่อะไรใช่ไหม
ตัวนี้ป้าให้ใส่ใส่ไข่ได้ลูกอันนี้นะแกะเลยสะมาแล้วจะเอาไปถอกทิมเลยเอาไข่มาเนียน
ห่อนแท้เลยปะ
มันแห้งว่ะ
เอานี่เลย
ล้างมืออยู่บ่หลานแต่ละคน
ล่างเดียว
มาเอาน้องซอยพอดีได้เข่าเฮียนนะก็เริ่มเฮียนมาเอาน้องซอยป้าเลย มีผู้แพงน้องอยู่บ่นี่
ได้เลย
บ่
แค่นี้
แพงบ่ <laughs> บ่ฮ้อนบ่ลูกนะบ่ฮ้อนบ่ <laughs> ไปอมแล้วนั่น มาแม่ไปคายไข่อยู่นะ ฮ้อนแห้งอ่ะเนาะฮะ แกย่างบ่ทอนฮะ ใครกินข้าวกับยังมันท่านได้กินบ่
ยัง
ยังกินข้าวไข่นะนี่ เกินป้ากับบ่มีแนวกินมีแต่ไข่นะ เอากำถอกถิ่มลงละวันนี้แล้วก็มาเนียนเนียนซอสใส่อันนี้วันนี้ ฮ้อนแห้งบ่ลูก
ไปให้ให้ให้แหละ
มันเดะ
น่าน่าจะยังไง
เอาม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 าถ้วยนะป้าสิจ้ำน้ำจักคำนี่
อับเอียง
ใส่ใส่ ใส่ใส่ใส่
เอียงเอียง
กับข่าวง่ายๆข่าวเร่งด่วนพี่น้อง เลย <laughs> เอาเนียนแม่วะนี่ เนียนอันนี้ซักๆหน่อยนึงแล้วก็เอาเอาน้ำอันนี้ใส่หน่อยนึงมันยังแซ่บ
โอ้
ปึ๊บ ออกกัน <laughs> ใจสีห้อนนะป้าบ่ได้บ่ได้ย่านเนาะหลานกินนะ บดกระต้มไหมไข่มีอยู่ลุงบุญชื่อมาอยู่ อ่ะ
ไม่ใช่เบิดนี่
จิบข้าวนี่อ่ะ
ป้า
อุ้ยใส่เบิดกระเทียมนะลูกดะ
กินไม่ได้ได้ไหม เยี่ยมไหม
อ่ะ
กินไม่ได้ได้เลย
กินแล้วนะป้าบ่ได้ให้หรอกคะแนนดานอยากกินหรอกเดี๋ยวนี้นะ แนมลูกดานกินข้าวกินน้ำหรอกเดี๋ยวนี้ อืม
ใช้เป็นแถวไป
กินบัด
อ๋อ
แซ่บอร่อยบัด
บ่แซ่บเลยเค็มเลย
จ้ำบัด จ้ำกินง่ายๆนี่น้องเลยแซ่บ อืม แล้วพี่น้องกินข้าวกัน
เอา เอากับไข่มัน แซ่บๆเนาะ
แซ่บไม่ยุ่งง่ายๆ
กินน้ำกันเลยเนาะ แซ่บเนาะ
อืม แซ่บเลย
แต่จูป้าจ่อยมันซิดแรกเลยนะ
<laughs> จุดป้าแล้ว มาแรงง่ายๆ กินง่ายๆ เพราะเราลูกหลานหมุนหลายอย่างแบบนั้น กินมาเลย
อืม
ทำมาพ่อพากันต้มมาเลิกใครเลย
เดี๋ยว
ไข่ยังอยู่
ครับ
ใช่ปะ กินไง
เค็ม
น้ำไปเอาเอากวดหน่อยมากินนะครับ มาพูดละกวดแล้วกวดหน่อย ข่าวไอ้พาหนึ่งมันหายแต่เช้า ป้าจ่อยว่ามีผู้มากินหรอกมันนี่วะ ยังมีไผมาจักคนนี่วะ อยู่เพื่อนบ่กูคนบ่นะ บ่มือนี่นะ ป้ายังบ่ทันนะเห็นไผออกมากกว่ามันนี่ เว้ยมีไผมาเอาน้องเอาน้องช่วยด้วยมือนี่วะ
เงยเบิ่งเราจะเป็นนะ
อืมไปนะแม่ตู้ตัวมาบ่ เอานั่งไปมา
อ้าว
ตู้เถ่าอยู่หน้าผู้เดียว อืมเราแม่ตู้กำลังจะออกไป ประตูไปได้ไปมันกินเนาะ กินหูละกิน ปลาทองชื่อหายบ่ชุดนักเรียน
โดย
ตั้งใจเรียนเลยเป็นเลย
โดย
อืม ทักไปทักงานก่อน ให้เอาไปเอามาให้หมู่ว่านำ
ฟังเพลง
มากินเพื่อวะ
เลย
เรากินแม่ข่าว
แซ่บเนาะ
กินน้ำกิน ข่าวมัน เสื้อติบมันอยากมีนั่นอะไรมันเลยอยากข่าวมันอยากคมคง
อืม
อืมรู้ละ น้องไม่ตื่นมาเมื่อกี้ <laughs> เมื่อวานนอนเว้นน้ำป้าวะเหมือนนี่ วานนี้นอนเผาน่องพี่น้องเลยวัน สองมือเลย
ตอนให้หลักครับอืม
โอ้ขอบใจลูกละ
ถ้าหลักนะ เนี่ยไป
เปิดป้ากูหัน
เปิดบ้าน
อืม ได้ป่ะ
อืม อืม
บอกเปิดดีๆนะกลัวป้าอยากกินน้ำเลยเดี๋ยวป้าไปตัวเลยแค่นเข่านี่ กินข้าวกับไข่มันอยากแค่น
แค่ใบเลยปะ
อืม
อืมอยากพูดฟังแค่ ทำเสียงแล้วนั่งอ่ะ มาจบ
เอาไปหน้าค่ะ กินข้าวกันกล้วยหรอกครับ
มันค่อยไปพักยัง กินข้าวบ่
อืม
อ้า
อ่าต่อไปหน้าบ่
สบายดีสบายดี ไปหน้า น้องบ่ตื่นมาชูว่ะนอนบ่
อืม บ่นอน
โอ้
มาอยากกินข้าวมีแต่ไข่แล้วว่ะเนี่ยมันกินง่ายว่ะต้มไข่พักกันจับ บ่แบมบ่แบมกินกินว่ะ
จะให้ไปหน้านี่น่ะผ่านย่ายบัวนี่
ป้าก็ไปบ่
ใช่เราน่ะ
โอ้ยสาธิตก็ไปพ่อพ่อแม่บัวเลยบ่ลูกนะ อืมป้าก็เงาแล้วป่านนี้
ดูว่ามัน
มีแต่ผู้ไปป้าเบิด
ดูว่ามัน ดูละ
ฮะ แล้วแม่ปะจะกินหรอบ่
กินไหมกินไหม
เมนูง่ายๆว่าป้ายากน้องมีมีผู้เฮ็ดกับข้าวอ่ะเพิ่นพักกันต้มบุบับบับเพิ่นมา
อืม
อยู่บนนอนผู้หลานน้อยนะไปช่องมึงรถ
อ่า
อยู่ห้องพุ่น
นอนสบายเลย
พูดได้ถูกบอกอย่างมากินยันหมาเอาเถอะ
เปิดไพ่ให้ป้ามึงหน่อยด้วย
ดีใจเด้อ
กินดูล่ะ มันห้อนแล้วเนี่ยมามันห้อน เลย ห้ามมาปิดให้ป้าเด้อไปแล้วเด้อลูกเด้อ เด้อติบข้าวติบน้ำปิดให้ป้าเจอ
ต้องตื่นเลย
ตื่นได้
ปืนตาขึ้นมาเลย
พูดเด้พูดเด้อมาอยู่เพิ่นนะตะ
น่ะมื่นตาน่ะ
เยอะนะถุงดำเนี่ยเออ
ตื่นว่ะ
น่ะ
เอ้ยตื่นได้วะ
ตายสิ ถ้าได้เอง ตะ
หาวป้า เบิ่งแน่
ตายสินะ
ป้าวันดีน้ำมาลูก
เออตื่นติ อืมบึงยุงเด้อ
บ่มียุง หากจักได้เนาะเปิดประตูเมียน
เปิดประตูเงียบมันก็เข้าตัว
มันอยู่นี่มันเย็นแน่เลยเพราะว่ามันติดฝ้าห้องนี่
เออ เปิดแอร์บ่อ่ะเดี๋ยวนี้นะ
บ่บ่ได้เปิด ไม่ได้เปิดกลางเว้นเปิดแต่กลางคืน
เบิ่งนะหางยาวแต่เหนี่ อ๋อเต้อ ลังแป้งแล้วนะ
อาบายแท้
อีหล่าอีหล่าได้นี่ต่อไปนี่ขี่ขี่หลังอาทิตย์ได้นี่อีหล่าอีหล่าได้นี่
อืม
ว่าเขาเป็นไงไหม
อืม
อืม ไปอาทิตย์ไปน้ำเนอาทิตย์ได้นี่
ผมได้กับไงใช่ ไม่คิดไม่แต่งแต่งเยอะอ่าเต้อ บ่ได้หายบ่กลางคืน
ตื่นแบบนี้ละ
เออ
ห้าวนมให้กินกะตื่นแบบนี้ละแต่แต่บ่ให้แล้วอีแบบตอนหิวแห้งๆแบบว่าช่วงนมบ่ทันเลย
นอน อืม อืม อืม
จะ ไปหยอกน้องไก่ค่ะจิหัวนะบ่ จะไก่ค่ะ
นอนเยอะ
นอนต่อเซย
อืม
นอนได้เด็กหน่อยละ
โอ้ยหูเนาะหูเรื่องเด้อ
อู้แน่นอนน้องพระจีให้อยู่กับเมียจอยสองคน้ยับ
เออ หูแล วเอออยู่สองคน
อีหล่าก็ไปหน้าป้าแล้วมื้อนี้เนาะ
อืม
ป้าบัวไปหน้าป้าอีหล่าแล้วมื้อนี้
นี่
บ่
นี่เห็นแต่ดุ้งจอดอกเบิ่งบ้านนี่
<laughs>
เบิ่งเอ้ย
ว่า
แต่งหน่อยขึ้น
ว้าย
อือฮึ
เฮ้ย นอนอีกแล้วเด้ บรินอนนอนข้างพาเขาให้ทิศเพิ่นมานะป้ายังเข่า
อืม
ต้มกินเองรสไข่วะ <laughs> อากันต้มไข่วะลูกกุ๊กกัว
เฮ้ยว่าชูไปว่าว่ะ อันไฟจอยเพิ่นมีอันลูกน้อยเด้อว่าสิไปเด้อลูกแล้วสิให้ว่า
บ่มึงบ่ได้กินนั่นได้ป่าบุ่มบั่มบั่มก็บ่ได้ตื่นได้กลางเว้นนะ
หูเนาะ อืม
ยังบ่ฮู้จักยังบ่นั่นดอก
ได้ได้ได้ โอ้
ยังแบบ
ได้ได้
ยิ้มเลย
อืม
บ่าวบ่าวบ่ได้ยินบ่าวบ่เห็นหากหยอกนี่บางทีก็ยิ้มน้ำเฮานะแบบอยากหยอกเนาะนิดหน่อยไว้สิอดได้
อืมอืม อืมอะไร
<laughs> แล้วไผอ้วนเพิ่นจะอันอาบน้ำให้มื้อเช้าอุ้ยอดบ่ได้นะเพิ่นว่าหอมหอมแก้มหอมหน้าผากเพิ่น
อันนี้ อืม
อื้อเพิ่นว่า ไปจังดิเพิ่นว่าหอมพักกันหอมปาดๆเลย
อืม
<laughs>
บุญมีเลยนะอันนี้
ขาก็ยาวถุยอยู่เลยป่าเอ้ยขาเพิ่น
หางยาวเนี่ยเนาะ
มือนั่น
โอ้
เล็บยาวมือนะ
นี่ ป้าตอีนาง
<laughs>
อืม
มือเพิ่นน่ะเฮาย่านเล็บคูดน่ะ
บุญมีแล้วอืมตัดเลย
บ่แล้วมึงยาวๆนึงใส่ถุงมือแม่ยังทันเอาฮอดหกเจ็ดมือก่อนเฮาสิตัดให้
อืม
<laughs>
กำลังแป้งแหละ อืมเนาะ
ตื่นก็บ่ให้แล้วจำบ่ให้เมื่อวานนี้วันศีลนี่ยันอันให้เมื่อวานนี่
อืม เออมันอยากนอนยากมันชินนั่น
อืมอยากอีอาอีอาอีอาคือแบบ
อืม
นี่มันแบบมันเย็นแบบสบายสบายเพิ่นนอนเพิ่นได้นอนนั่น
อืม อืม
หกแล้วอยู่ห้องนอน <laughs> เนาะ
กระตุ้น มันใหญ่มากเออดิ่งกระตุ้นง่ายได้นี่
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย จะว่าขี่เหี่ยวแล้วจักนี่บ่ตื่นนี่บ่
ยินคนจักดิ
มีแต่ขี่กับเหี่ยวกับกินเท่านั้นตื่นนะ
เออ นอนยินกระดิกกระดิกกระดิกกระดิขึ้นเล่น
หวาย ฮะฮะ
อีกเยอะเอ้ยข่าวได้เด้
หวาย หวาย สิให้ละบ่บัดนี้บ่ หืม หืม
อืม
เฮ้ย นอนอีกเลย
เห็น เห็นมีแล้วมันไม่ได้เนาะ อืม อืม
เปิดพัดลมเนี่ยเช็ดแจนะมันใส่นี่นะมันปิวมาสิแค่นี้
อ่า เนาะ อืม อืม
นอกมันกว้างมันแบบบ่จักเย็น
เออมันเย็นอยู่
นอกจากเฮาทางใช้ตรงหมดยานมานิดหน่อยนะ
เอาเถอะเอาเถอะเห็นแล้ว ปอดขึ้นได้
นี่แค่นี้อยู่ห้อง
อืม
คือสิบ่มีไผมาดอกมื้อนี้วะเมื่อวานนี้ป้าบัวเมื่อวานนี้มานอนดินนำมีตู้เพิ่นก็ไปลกหญ้า
อืม
ยามแมลงพุ่นเราสิมานอนเป็นหมู่
อืม อืม
แต่กลางคืนบ่บ่ได้ให้แต่บุญกันอยู่นำกันนะยันว่าเพิ่นย้านดานเพิ่นให้
บุญได้ค่ะ อย่าหลันหน่อยเพิ่นให้ติ
ก็บ่ได้ให้แล้วเนาะนะ
มันดื้อก้อนเนาะนะ อืม อืม
น้อยเนาะ
อืม
<laughs> ปุ๊
ติดเตียงเนาะ
ไอทิดป้อนนมน้องพุ่นน่ะ
นี่
เออเด้อ
ติดแม่น้อง
อ่าอิ่มเลย
เอาเสียดปากให้น้องเนี่ยว้ามึงเนี่ยปากน้องเลิกแล้วพุ่นน่ะเสียดเสียดเสียด
อาถึงที่หลังน้อง
<laughs> อ่าอิ่มเลย
อ่าเด้เอ้ย
อิ่มเลย อิ่มเลย
เอ้ย
อิ่มนะบ่ อิ่มนะบ่เอาจุกอันนี้ปิดเลยลูกขอบนะ หวาย
แม่น้อง
เฮ้ยเจ็บบ่นมไม่ทิดบ่น่ะ
แม่น้อง แม่น้องบ่
เจ็บบ่
จะได้น้องบ่มึง น่ะ
ได้บ่ฮะ
บอกบ้านนี่นะ
แม่น้องบ่
<laughs> บอกป้านี่นะ
บอกป้านี่ไหน
อ่ะไหนไม่น้องวะ
มีแต่ติทิด
อืม
เฮามีแต่เนาะเฮาเนาะ น้องป้าจ่อยนี่ก็พ่อแหละช่วยช่วยป้าจ่อยเลี้ยงนี่
มีน้องเนาะ
เนาะ นั่นเองเนาะ เดี๋ยวไอ้ทิดมาเข่าโรงเรียนนี่ก็ทิดเอ้ยป้าผักน้องแน่ป้าจะเข่าห้องน้ำมาแล้วนี่
อืม
เนาะพอได้ย้อนย้อนได้นี่ นั่นน่ะ
เห็นไหม
ยิ้มได้ของยิ้มได้
อิ่มไหม
ยิ้มนะบ่
ได้
ล้างถ้วยให้ป้าเรียบร้อย
นั่งบ่ถ้วยนะ
ได้ไหม
อ้า
อืม
ตะจะควมแน่นี่
อืม
กินข้าวล้างถ้วยให้พ่อ่มันนี่เนาะจักว่าป้ายากลูกยากหลานอยู่อันนี้ลูกหลานกันเนาะ
นี
เฮ้ย ลุย
เนี่ย
นอนเลย บ่นอนเนาะก็แบบนี้แหละ
อืม
ก็ยาแล้วบ่ได้ให้นอนนะ
ยามแล้ว
อาทิตย์จะไปปะไปหน้าปะน้องแล้วมื้อนี้
กำลังหาเตะ เป็นมาตัดออก
อืม
อาทิตย์ก็ได้ นั่นน่ะ
ได้จักอันขวบสองขวบนี่ปรุเย็นเนาะ
แม่บัวบ่แรงบ่อื่นแม่บัวก็มาแม่นบ่
ไม่
ทำไมอ่ะ
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ยันบ่ ตัวคือสิไปนะ ไปแล้วที่กี่ฮอดพอเตี้ยบ่
นั่งจะเจอลูกอ่ะ
มันแคบอยู่ห้องนอนประจอยมันดัดแคบนะพี่น้องเลย
อืมมึง
<laughs> ป้ามาเยี่ยมร้าน โอเคป้าจ่อยก็สิ
อืม
ตื่นแล้วก็นอน
จบคลิปเพียงสำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ
อืม
น้องสถิตก็มาอยู่น้ำร้านก่อน
ตั้งไหนก็นอนเลยนะ
อืม
อยู่น้ำน้องเนาะ
อืมข้างนอก
โอเคพี่น้องเลยไปแล้วกล่าวเข้ามาสบายด
อืม อืมสบายีดี
ไปดีน้องสถิต
อืมสบายดีลูกสบายดี
ให้น้องหาหอม
สบายดีสบาย
อืมสบายดี
แก้มก่อน
ดีปะลุง
อืม
<laughs> โด
<laughs> มาเยี่ยมหลานหน่อย
ย น้องก็นอนพุ่นอ่ะ
อืม
เฮ้ย